สวัสดีพี่น้องทุกหม่องทุกบ่อนนะครับทุกที่นะครับทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับ คลิปนี้นะครับขอพูดถึงนะครับ ในห้างกัมพูชาพี่น้องนะ อาจจะซื้อไม่เยอะนะครับ นัดละ ยี่สิบถึงสามสิบ นะครับนะ แต่ถ้าได้ขายให้กัมพูชาแล้วนะครับนะ บอกเลยนะครับ ได้ราคาดีนะครับซื้อราคาดีกว่า อ่าก็จะบ่ขอเอ่ยชื่อนะครับกว่าคนอื่นอ่ะ ให้คำนี้ดีกว่า กัมพูชาเนี่ยซื้อราคาดีกว่าคนอื่น งัวเนื้อนะครับ อ่าเป็นงัวแดงๆมันมันใหญ่ๆนะครับมีชื่อเสียงมานานแหละครับ กัมพูชานี่มีชื่อเสียงมานาน ในการซื้อวัว อ่าแดงงัวมันงัวอ้วนไส้ใหญ่นะครับนะเมื่อก่อนงัวราคาดีๆตัวใหญ่นี่ซื้อตัวละห้าหกหมื่นนะครับ นะกัมพูชา นะ ยิ่ง หน้าใหม่ๆเข้ามานี่ให้ราคาดีนะครับ อืม ราคาแข็งโปกเลยนะครับนะ กัมพูชานะครับบ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่พี่น้องร้อย สองหมื่นถึงสี่หมื่นนะครับ อยากให้เข้ามากๆเลยกัมพูชานะครับ รุ่นนะครับรุ่นนะครับอยากให้พี่น้องได้ ได้ซื้อขายนะครับได้ราคาดีๆนะครับนะ บ่ฮู้จะเข้าบ่นะครับนะ ก็ต้องรุ่นต่อไปนะครับ กัมพูชาพี่น้องนะให้ราคาดีมาก นะให้มาซื้อแข่งกับ เวียดนามนะครับ ซื้อแข่งกับ อ่า ร้อยที่ซื้องัวอ้วนเนี่ยครับนะเพราะว่าเพิ่นให้ราคาดีนะครับกัมพูชาพี่น้องนะ กันขอให้มาเข้าไปเพิ่นมาเร็วพี่น้องเข้าไปเที่ยงกันเห็นแหละถ้าเพิ่นมานะครับ หน้าใหม่ๆสีนุ่มๆจักหน่อยนะ นะส่วนหน้าเก่าๆมันก็สิเข้าประมาณสี่โมงครึ่ง นะครับสี่โมงแลง ในหน้าใหม่นี่สิขึ้นมานี่ประมาณเที่ยงบ่ายโมงนี่เห็นแหละนะครับ เห็นแล้วรู้แล้วเข้าแล้วนะครับนะ งัวอ้วนนี่ ราคาดีราคาแข็งนะครับนะถ้าเข้านะครับนะถ้าบ่เข้านี่เวียดเพิ่นก็กดราคาให้เรานะครับ อ่า ส่วนแนวโน้มก็ บ่มีหยังซับซ้อนนะครับปลายปีนี้ราคาวัวมา การซื้อขายกันยัง เลยเลี่ยงกันหน่อยนะครับส่งออกกันหน่อยพี่น้องไม่ถึงครึ่งเลยนะครับนะ ส่งออกให้เวียดไม่ถึงครึ่ง ถ้าเปรียบเทียบกับช่วงที่ขายดีๆนะครับนะช่วงหกสามเนี่ย ส่งออกไม่ถึงครึ่งเลยจำนวนตัวเลขผม ผมก็เข้าไปดูอยู่พี่น้องแต่ อ่าบ่ชัดเจนบ่ชัวร์เลยผมก็เลยบ่ขอพูดดีกว่าแต่ที่แน่ละส่งออก ล่าสุดนี่ไม่ถึงครึ่งนะครับนะส่งออกเวียดนามนะ เทียบกับปีหกสามนะครับหกสาม หกสี่ประมาณนี้บ่ถึงหกสี่ หกสามนะครับชัวร์ นะ ส่งออกน้อยซื้อเลี้ยงน้อยพี่น้องนะ ราคาเป็นราคาเนื้อแหละครับนะ ก็เป็นเรื่อง ปกตินะครับนะของมีเยอะ งัวมีหลายนะครับ ส่งออกหน่อยซื้อหน่อยราคางัวมันก็ ค่อนข้างจะดรอปลงด้วยซ้ำไปนะครับนะ กิโลละห้าสิบถึงหกสิบ นะงัว มีชีวิตพี่น้องนะงัวมีชีวิต ผมนะเอาเอาเรื่องเอาเรื่องงัวซาอุส่งไปซาอุจักหน่อยก็ได้พี่น้องผมเข้าไปเบิ่งกระทู้นะครับกระทู้ถามสวเพิ่นถามนะครับนะในสภา ส่งออก ตามที่ข้อมูลนะครับขอให้เบิ่งส่งออกได้เลยพี่น้องแต่เป็นบ่แม่นงัว มีชีวิตนะครับเป็นงัว เป็นชิ้นส่วนงัวนะครับงัวชำแหละนะครับนะ อืม เดือนละได้เดือนละสิบตัวนะครับนะ ผมบ่รู้ว่าเพิ่นเอางัวแบบน่าจะเป็นงัวไขมันแทรกนะครับนะ งัวเกรดพรีเมียมนะครับนะ เพราะว่าจังจังส่งออกได้หน่อยนะครับต้องการเดือนละร้อยตัวนะครับนะ แต่ส่งออกได้เดือนละสิบตัวนะครับนะ อืมแต่ข้อมูลผมต้องขายมันช่วยๆที่หนึ่งผมจังสิเฮ็ดคลิปพูดคุยครับตัวนี้ผมขออนุญาตเกริ่นๆไว้ก่อน นะต้องการเดือนละร้อยได้เดือนละสิบ บ่แม่นโคมีชีวิตเด้พี่น้องเป็นโคชำแหละเป็นโค เฮ็ดเป็นชิ้นส่วนแล้วนะครับนะอ่าเขาลงเชือดชำแหละแล้ว เป็นชิ้นส่วนแล้วนะครับ น่าจะเป็นงัวเกรดพรีเมียมมากกว่าผมว่า นะถึงจะส่งได้ออกหน่อยขนาดนั้นนะ ถึงได้หางัวส่งออกได้หน่อยขนาดนั้นนะครับเดือนละสิบตัวนะ เพราะถ้าเป็นงัวเนื้อแดงนี่เยอะนะครับไทยมีงัวเยอะนะครับเนื้อแดง งัวลาบก้อยเนี่ย นะเดี๋ยวถ้าเป็นข้อมูลจัก แน่นๆชัวร์ๆก็นี่จังสิเฮ็ดคลิปบอก นะ ตัวนี้ยังบ่ชัวร์บ่แน่นปานใดก็ขอเกริ่นๆไปก่อนพี่น้องสำหรับซาอุนะครับนะ อืมเห็นพอผมเข้าไปเบิ่งในกระทู้ถามของสวนะครับในรัฐสภานะครับนะ อ่านี่มามาพูดถึง อ่าไทยๆงัวเลี้ยงก็บ่บ่มาแล้วพี่น้องบ่มา งัวเลี้ยงบ่มายังเป็นงัวเนื้อคือเก่า นะเนื้อแล้วเขาคือเก่างัวเนื้องัวโคงงัวน้อยมื้อนี้ งัวไต่หมื่นมื้อนี้ อ่า ที่ขายดีช่วงนี้ก็เทศกาลนี่ครับช่วงนี้ก็ งัวลาบก้อยนี่สิขายดีช่วงนี้ห้าหกเจ็ดพัน เพราะว่ามันเป็นช่วงอ่าเก็บเกี่ยวนะครับเขาก็ บริโภคกันนะครับนะช่วงเก็บเกี่ยวพวกมีเก็บ ผลผลิตข้าวนะครับ พอมีรายได้หรือว่าบ่มีรายได้ก็ต้อง บริโภคเนื้อนะครับนะอ่าลาบก้อยซอยแซ่จุนะ ช่วงนี้ก็จะขายดีแล้วก็ยากลากยาวไปถึงปีใหม่นะครับนะ พวกเนื้อพวกงัวลาบก้อยซอยแซ่จะขายดีนะครับนะ ห้าพันหกเจ็ดพันประมาณนี้แหละ นะสีไทยๆนะพี่น้อง อ่าช่วงเทศกาลเนี่ยจะขายดีนะครับนะงัว ลาบก้อย เกี่ยวข้าวลากจนถึงปีใหม่นะ อ่าถ่ายคลิปแล้วก็เข้านะครับ ประมาณเที่ยงบ่ายโมงนะครับ ถึงตลาด นะ ไปเบิ่งราคาไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องไปเก็บ ข้อมูลนะครับนะการซื้อขาย นะเดี๋ยวมาพูดมาคุยเดี๋ยว บ่ได้หยังมาพูดคุยนะครับต้องรู้ต้อง เข้าถึงนะครับนะ เวลาพูดคุยเวลาเว้าเฮ็ดคลิปมันก็น่าเชื่อถือนะเฮาเข้าตลาดประจำเข้าตลอดนะครับนะ ไปเบิ่งบรรยากาศพี่น้องนะ นี่งัวโบดตัวนี้ยังในเนาะ เอามาลงนี่แหละพี่น้อง เห็นงามนี่ก็เลยเอามาลงให้เบิ่ง งัวโบดหน่อยมาจาก ของไผ่น้องอ๋องัวนี่อยู่อำเภอศิลาลาดนะนะ ว่าน่ะแล้วอยู่อำเภอศิลาลาดแล้วเขามาเดี๋ยวนี้ โบสถ์ เนี่ยภูภูตัวนี้ภูแบบนี้ก็กำลังนิยมเลยพี่น้อง ประมาณเก้าเดือนสิบเดือนนี่ครับนะ ใกล้ๆปี ตัวละบ่ถึงหมื่นนะครับนี่แปดพัน นี่กำลังเป็นที่นิยมเหมือนซื้อง่ายขายคล่อง แต่ต้องสีแดงๆหล่อๆในโครงสร้างเนี่ยประมาณนี้นะครับ มันจังบ่ฮอดบ่จังบ่ขวบหมื่น ถ้า ถ้าดีกว่านี้นะก็เกินหมื่นแหละอ่ะตัวนี้บ่ฮอดหมื่น ซื้อขายกัน พอได้ค่ามันบ่สูงแฮงนะครับนะ นะพี่น้องเดี๋ยวจะปล่อยไปจักสองคลิปก่อน นะครับเดี๋ยวเข้าตลาด จังสิเฮ็ดอีกจักสองพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ